โอเคครับผม กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ดัง Lumiair คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่นเอรันดอร์ ในตำแหน่งของ jungle นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมมาเล่นเอรันดอร์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเอรันดอร์เท่าไหร่นะครับ จริงๆคือเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า คือ skill มันเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ skill play ในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับ คือ skill มั่วๆเนี่ยมึงก็ตายนะครับ นะ แล้วศัตรูฟังกูจะไปเวททำไมนะครับผมนะ โอเคนะครับเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมไม่ไปเวทกับศัตรูนะไอ้ทีมเรานะเพราะรู้สึกว่ามันเวทไม่ได้นะครับ มาเกงก้านะครับผม โดน first blood ไปแล้วไอ้สัตว์ นะครับไม่รู้จะเวททำไมนะครับผมโอเคฟาร์มต่อไปนะครับ เคลียร์แล้วฟาร์มไปต่อไปนะครับ เอาอีกแล้ว โอ้นะครับผมเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับเอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับไอสัตว์ นะครับผม โดนไปแล้วครับ2 kill นะครับผมนะสำหรับทีมผมนะครับ เอลันดอร์นี่ก็เป็นตัว carry พิวนะครับ carry หลงยากนะครับผมนะ เวลาเรากด skill เนี่ยเราก็จะสามารถตีได้2ครั้งนะครับเวลาเรากด skill ก็จะ skill ตี skill ตีประมาณนี้นะครับสำหรับเอลันดอร์นะ ผมไม่อยากพูดเยอะนะครับเพราะว่า <laughs> เล่นก็ไม่ได้เก่งนะจะมาพูดเยอะอีกนะครับ ผมไม่เอาให้ข้อมูลผิดพลาดไงนี่กูพูดมั่วนะครับ ผมก็เลยเป็นคนที่ชอบทำช่องแนวแบบ ฮาๆนะครับไม่ได้ใช่แนวแบบจริงจังนะครับมาดิไอสัตว์อาติปั๊บ ตีเรียบร้อยนะครับผม เกมนี้เราเป็นรองเท้ารถซีซีนะครับ มาดิสัตว์ ซีสอง ปั๊บกลับมาหนึ่งทีเรียบร้อยโดนป้อมตีไอเวน นะครับ ตอนนี้เราก็เล่นระยะกับบัตเตอร์ไวไอ้นั่นได้นะครับบัตเตอร์ฟลายนะ ก็เลยไม่โดนนะครับ เอามังกรก่อนก็ได้นะครับผมนะตอนแรกจะกะว่าจะกลับบ้านนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอ้เฮียกลับบ้านแล้วสัตว์เจอบัตเตอร์ฟลายอย่างนี้นะครับ เราสู้ไม่ได้นะเพื่อนเลือดเรา low นะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เอาบูกันต่อนะครับ ปั๊บ นะครับผม ในส่วนเอรันดอร์เนี่ยผมเคยเล่นเอรันดอร์มาแล้วนะครับแต่ก็คือเล่นไม่ค่อยแบบไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ไม่รู้จะเล่นดีหรือเปล่านะครับผมนะ คือเกมนี้เนี่ยเราจะออกเป็นในส่วนของทารอนนะครับ นะเห็นเขาออกกันนะครับ เพราะว่ามันได้อะไรค่อนข้างดีเยอะนะครับดีเร็วด้วยดูเลือดด้วยนะครับไม่ต้องกลับบ้านนะครับผมนะ ไอสัตว์ก็มาเลยครับเป็นไงครับดู step พี่เป็นไงครับ เอาจริงกูกดมั่วนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เล่นเอรันดอร์นี่ต้องแยกสัมผัสแยกประสาทเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องตีด้วยกด skill ด้วยแล้วก็ต้องดูผีเสื้อด้วยว่าจะแวบไปทางไหนนะครับ บอกเลยว่าแยกสัมผัสเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะครับผม carry ล้วงยากนะ โอ้ยเหี้ย โหซาตีตั้งนานนะครับเราเจอกับบัตเตอร์ฟลายนะครับผมนะ อย่าไปเสี่ยงมากนะครับบัตเตอร์ฟลายเกิดก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ พยายามฟาร์มให้เรารวยนะครับพอเรารวยเนี่ยเราก็จะน่าจะแบกได้นะครับ โอเคแล้วฟาร์มต่อไปนะครับผม รูพลังแฝงขึ้นไปให้นะครับ นะ เกมนี้เอาพลังแฝงนกกระจิบมานะครับไม่รู้จะดีหรือเปล่านะแต่ก็พอได้อยู่นะครับว่าแม่งกดล่างว่ะ นะครับ ผมเล่นเรนดอร์นะผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไปอยู่เลนที่มี carry นะครับเพราะรู้สึกว่ามันฆ่ายากนะครับ เอรันดอร์เนี่ยอยู่เลนในนี่ค่อนข้างดีนะครับมาดิสัตว์เจอกูไปดิ้งที ปั๊บ ตัวไปปั๊บ ตีโอ้โหเย้ยนิดเดียวเองนะครับ พลังแฝงเฟรรี่นะครับผม โอเคแต่ลิงก์ได้ไปนะครับไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับ อัพก็ ผสมนะ การอัพ skill ก็ผมก็เอาอัพแบบผสมนะครับ นะ เฮ้ย พลาดนิดนึงนะครับผมเชิญช่องกันไปปั๊บดันมาเรียบร้อยนะครับไอ้สัตว์ <laughs> โอเคนะครับผม โชว์ช้ำไปหนึ่งทีนะครับไอ้สัตว์กด skill กดน้ำแข็งโชว์นะครับผม บอกเลยว่าเห็นแล้วท้อนะครับ โอเค ตี ต่อไปนะครับ เอรันดอร์ก็เล่นก็พยายามมอง map นะครับแล้วก็พยายามแบบดู ผีเสื้อด้วยนะครับ พยายามใช้ skill นะ skill ตี skill ตีนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับ นะสำหรับเอรันดอร์นะครับ คาร่า สัตว์ skill สอง กลับมาปั๊บไงตอบหนึ่ง step นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับพลังแฝงผีเสื้อก็โอเคนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับไอสัตว์มาดิครับปั๊บกลับมา ulti ไม่ใช่ไอสัตว์ skill สอง ulti ปั๊บปั๊บโอ้โหนิดเดียวเองอะ โอ้ผมไม่ได้ว่ะทุกคน นะครับ โอ้จะตายว่ะ ยิงอยากกลับไปสู้นะเนี่ย เกือบแล้วกูโอเคกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับผมนะ โอเคฟาร์มต่อไปนะครับผมตอนนี้เราจัดไป2ตัวนะครับตายสูตร assist 2นะครับ นะสำหรับเกมนี้นะครับผม ฟาร์มไปนะครับผม ฟาร์มอย่าหยุดยั้งนะครับปั๊บปั๊บ โอเคนะครับผม ก็พยายาม ก็ใช้ skill เน้นใช้ skill นะเราจะได้ตีได้รัวๆนะครับยัดมา นะครับ โอเคได้ Talon แล้วนะครับว่าไปผมออกเป็นคีใหญ่นะครับเพื่อเพิ่ม damage นะครับทำให้เรานั้นตีแรงขึ้นนะครับ โอเคนะครับ จำไม่ได้นะเพราะผมมารูนอะไรมานะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับจริงๆคลิปนี้ผมจะเล่นฮายาเตะนะครับแต่รู้สึกว่า ผมโดนแบนนะครับก็เลยอดเล่นนะครับผม ปั๊บ ตี skill 2กลับมา dash กลับมาปั๊บตี ulti ปั๊บ ปุ๊บพุ่งไปไอสัตว์พุ่งไปไหนก็ไม่รู้โอเคนะครับรอดอยู่นะครับเกือบตายแล้วผมแบตเตอรี่ต่ำนะครับผมนะ โอเคนะครับทุกคน กลับบ้านกับช่องก่อนนะครับทีนี้เกมนี้ผมจะเล่นไฮยาเตะฟาร์มนะครับ แต่ก็โดนแบนนะครับก็เลยลองเล่นเอรันดอร์ดูสักหน่อยนะกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเอรันดอร์นานแล้วนะครับ นะหลังจากที่แจกไปตอนนั้นล่าสุดเล่นสกอร์เหี้ยมากนะครับน่าจะเป็น 5-0 มั้ง หมายถึงว่าตาย0นะครับ เอ้ยตาย5นะครับผมนะฆ่าไป0นะครับผมนะสกอร์ล่าสุดตอนนั้นนะครับ ลืมแล้วนะครับผมนะ เอรันดอร์นี่ก็เป็นตัวที่ต้นเกมโหดก็คือโหดเลยนะครับโหดยัน late game เลยนะครับเอรันดอร์เนี่ย นะครับ ทำเกมได้ยาวๆนะแต่ถ้าต้นเกมโดนยับๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ผม นี่จากการที่ผมเล่นมานะ คือถ้าเกมนำเนี่ยก็คือนำที่ผายเลยนะครับแต่ถ้าเกมตามเนี่ยก็รู้สึกว่ามันฟื้นยากนะครับ เราต้องฟาร์มซ่อมเยอะนะครับผมนะ โอเคเราเอานี้ก่อนนะครับ เล่นเอรันดอร์เนี่ยก็ ฟาร์มรายได้ก็ฟาร์มไปนะครับผมนะเน้นรวยนะครับรวยแล้วก็จะทำอะไรได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ มาดิสัตว์ นะครับผมนะดึงมาสวย นะครับ เกือบแล้วมึงอ้าวมาหลอด ปั๊บที่สองสวยนะครับผม skill สองเนี่ยก็เอาไว้ปิดชีพได้นะครับปิดศัตรูได้นะครับผมนะตอนนี้เลือดโลโลนะก็แรงอยู่นะครับปั๊บ ulti นะครับสวยนะครับผมดึงอะไรกูเห็นไอ้สัส นะครับผม เกมนี้ก็ลังเลงอยู่นะครับว่าจะออกชิ้นต่อไปจะออกเป็นอะไรดีนะครับ แต่ก็ออกเป็นในส่วนของ Oni Arm แล้วกันนะครับจะได้แบบ เพิ่มทำให้เรานั้นตีเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วมี damage ด้วยนะสำหรับ Oni Arm นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะออกเป็นอะไรนะครับผมนะ โอเคนะครับเอามังกรเล็กก่อนเอามังกรก่อนนะครับตอนนี้เราจับไป6ตัวนะครับผมนะตายสุด assist 3นะครับไอ้สัตว์ นะครับ โอเคฟาร์มไปนะครับ จริงๆเราออกเป็นชิ้น2เนี่ยเราออกเป็นดูดเลือดใหญ่ก็ได้นะไม่ใช่ดูดเลือดใหญ่ ดาบดูดเลือดที่เป็นไอเนี่ยลิสเบน น่าใช่นะครับผมนะผมเคยเห็นคนออกอยู่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะ เอรันดอร์ใส่ดูดเลือดนะครับไม่ต้องกงไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทารอนก็มีดูดเลือดนะก็แล้วแต่คนนะครับแต่ทารอนก็ตีไวหน่อยสัตว์มาปั๊บตีปั๊บที่2ดันมานะครับตีตีตีสวยนะครับผม โอเคนะครับ carry หลวงยากเอ้ยสัตว์เกือบดันมาตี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 สวยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็พยายามใช้ skill ไปนะครับผมนะตอนนี้เราก็เกิดสุดๆแล้วนะครับผมนะน่าจะใครก็ได้นะครับ ใครก็ได้ที่จะสามารถวัดกับเรานะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็น่าจะไม่กลัวใครแล้วนะครับผมนะคือ the big boss ของเกมแล้วครับผมจังหวะนี้นะครับโอเคได้ป้อมไปดึงมาสวยที่2ปั๊บปั๊บที่1นะครับผมสวยงามนะครับ ปั๊บนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเลย ปั๊บ โอเคสิสวย กลับมาตีตี สวยมารอดปั๊บสวย ตีปั๊บที่2ปั๊บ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 ตีนะครับผมนะตีเหี้ยอะไรมั่วไอ้สัส แดดมาปั๊บที่2ปั๊บ เป็นไงโอ้โหดู step การเล่นเอรันดอร์ของพี่นะครับผมนะเอาไปใช้กันได้นะครับผมนะครับผม เอ้ย mega kill เลยเหรอ <laughs> นี่ตีธรรมดานะเนี่ยนะครับผมนะ โอเคนะครับทุกคน จบเลยดีกว่านะ ไปเอาไอ้นี่ก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับคลิปหน้าผมจะเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ